ไปตามจิตลูกศิษย์กลับร่าง ใครก็ตามที่ได้มาภาวนากับหลวงปู่ ท่านก็มักจะแนะนำให้คนเหล่านั้น เริ่มจากการบริกรรมภาวนาจิตว่า นะโมก่อนเสมอ เพื่อให้รู้ถึงธาตุพ่อธาตุแม่เสียก่อน เคยมีลูกศิษย์ของหลวงปู่ท่านหนึ่ง ไปนั่งเจริญจิตภาวนาบทนะโม จนเมื่อจิตถึงความสงบ ได้เกิดว่าจิตนั้นออกจากร่างไปยังที่ต่างๆ แล้วกลับมาไม่ได้ จึงได้เลิกถึงหลวงปู่ท่าน เพื่อขอให้ท่านช่วย หลังจากเลิกถึงหลวงปู่ ในจิตก็ปรากฏภาพหลวงปู่ ท่านได้เดินมานำทางกลับไปยังร่าง และสามารถกลับเข้าร่างตนได้ดังเดิม ต่อมาหลวงปู่ท่านจึงได้อบรมสั่งสอนใหม่ว่า ให้มีสติควบคุมจิตอยู่ตลอด อย่าเผลอ ท่านได้เรียกอาการที่เกิดนี้ว่า การตกญาณ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เคยเป็น จนเมื่อจิตของท่านไปเจอรอยเท้าของท่านเอง เมื่อสมัยเป็นพระฤาษีถึงกลับเข้ามาได้ เมื่อสมัยหลวงปู่บันเร่งทำความเพียร มีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ท่านจะไม่ยอมหลับยอมนอน ได้เอาผ้ารัดออกมาผูกไว้กับเสากุฏิแล้วนั่งสมาธิ นานเข้าด้วยความอ่อนเพลีย ท่านได้สับประงกหลับไป ผ้าที่รัดค่อยๆร่นลงมาที่คอ คล้ายดังว่าจะผูกคอทำให้หายใจไม่ออก พลันนั้น พระศิวลีเถระเจ้าได้ปรากฏในท่ามกลางนิมิต มาปลุกมาเรียกหลวงปู่บัน ซึ่งกำลังจะขาดลมหายใจให้รู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวก็ทำสติให้ตั้งมั่น หลวงปู่บันจึงถามว่า ท่านมีนามว่าอะไร จึงได้ความว่าพระศิวลี หลังจากนั้นเองหลวงปู่บันก็ได้ศึกษาข้อธรรมในนิมิตกับพระศิวลีเรื่อยมา และบนภูผักหวานหลวงปู่บันท่านได้สร้างพระศิวลีด้วยหินทราย แกะไว้ให้ผู้คนกราบสักการะ ท่านมักบอกเสมอให้ไปกราบอาจารย์ข่อยเด้อ บางครั้งท่านก็แจกกระดาษทรายยัน ชาวบ้านที่นำไปใช้ บอกเป็นเสียงเดียวกัน ด้านโชคลาภค้าขาย หลวงปู่บัน พระผู้ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต รับรองไว้ว่า จะเป็นกำลังสำคัญทางพระศาสนา พระผู้มีพญานาคคอยติดตาม พระผู้มีอภิญญาใหญ่ พระผู้รักษามะเร็งได้จากนิมิต เสกเหล้าให้เป็นน้ำเปล่า ครั้งหนึ่ง เมื่อข้าวหล่อพระพุทธรูป บนเขาภูพาน ถ้ำภูผักหวาน ขณะที่ชาวบ้านและคณะผู้ร่วมบุญ ช่วยกันเทปูน ขนอิฐขนปูน ขึ้นมาร่วมบุญกันอยู่นั้น มีชายวัยกลางคนแอบนำเหล้าขาวใส่ขวดน้ำขึ้นมาบนเขา คือแอบเอาเหล้าขึ้นมากิน ผ่านหน้าหลวงปู่ หลวงปู่ท่านสังเกตเห็น ท่านจึงถามว่าขวดอะไร ชายคนนั้นตอบว่าน้ำเปล่าครับหลวงปู่ ท่านก็พยักหน้าตอบรับเออน้ำก็น้ำ คล้อยหลังไปชายคนนั้นนำเหล้าขาวขึ้นมาริน รินจะดื่ม เหล้าที่รินออกมากลับกลายเป็นน้ำเปล่าดังคำที่หลวงปู่บอกว่าเออน้ำก็น้ำ สุดท้ายต้องพากันมาขอขมาลาโทษ บอกกล่าวหลวงปู่ให้ยกซึ่งโทษล่วงเกินนั้น PATIHARN หลวงพ่อจง ช่วยศิษย์ทัพฟ้าสู้ข้าศึกกลางอากาศไร้อันตราย หลวงพ่อจง ชอบขึ้นนั่งเครื่องบินมาก ในสงครามอินโดจีน ถึงมหาสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อจงได้นั่งเครื่องบินนับเป็นร้อยๆครั้ง เพราะท่านถูกนิมนต์ไปกระทำพิธีรดน้ำมนต์ ปัดรังควานบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะมีการเคลื่อนย้ายทัพบก เรืออากาศ ไปสู่สมรภูมิรบที่ใด ก่อนเดินทัพจะต้องมีพิธีทางศาสนา เป็นมิ่งมงคลบำรุงขวัญทหาร มีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เจิมอาวุธกับพาหนะและอุปกรณ์รบ บรรดาหลวงพ่อและเกจิอาจารย์อันเป็นที่เคารพศรัทธาในอัจฉริยะความเป็นอริยสงฆ์ ต่างจะต้องถูกนิมนต์ ไปร่วมกระทำพิธีอยู่อย่างไม่ควรขาด หลวงพ่อจง เป็นสงฆ์ผู้มีบุคลิกเด่นดวง ลักษณะใบหน้าของท่านอิ่มเอิบ ดวงตาวาววับด้วยแสงเมตตาจิต ใครเห็นท่านจะรู้สึกเคารพรักและบังเกิดความศรัทธาในวูบแรก แม้ว่าดวงหน้าท่าทีของท่านจะเฉยเมย แต่ปมเด่นทางเมตตาของท่านโผล่ผุดดุจเป็นรัศมี รอบกายปรากฏออกมาสะดุดความรู้สึกผู้พบเห็นเอง และยิ่งเมื่อผู้ใดได้เข้าใกล้ชิดด้วยพระคุณท่าน ก็จะประจักษ์ในอัธยาศัยและไมตรีที่ท่านหลั่งโอภาปาศัยออกมาแล้ว ไม่เคยมีผู้ใดลืมเลือน อัธยาศัยวิเศษของท่านจะเข้าซึมแทรกดวงจิตผู้ใกล้ชิดทันทีอย่างตราตรึงใจ ทหารน้อยใหญ่ของสามกองทัพ ส่วนมากที่ได้เคยพบเห็นและเข้าหานมัสการกราบหลวงพ่อจง ในทุกหนทุกที่ ไปกระทำพิธีแจกเสื้อพระยันราชสีห์ตะกรุดโทน จึงพากันเคารพสักการะศรัทธาในท่านมากที่สุด เฉพาะกองพลทหารม้าย่านเกาะสระบุรี ดูเหมือนจะศรัทธาแก่กล้าในอิทธิบารมีของหลวงพ่อจงอย่างมาก ถัดไปก็น่าจะเป็นในกองทัพอากาศ ซึ่งตั้งแต่นานมาแล้วเริ่มแต่ปีพุทธศักราช 2475 สมัยปฏิวัติหนแรกบรรดาแม่ทัพนายกองต่างขึ้นชื่อเป็นศิษย์และเป็นผู้ศรัทธาเคารพขึ้นในองค์หลวงพ่อจง ท่านจอมพลกับประสบการณ์ในสมัยศึกอินโดจีน เมื่อต้องคุมขบวนเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดสตึงเต็ง และอื่นๆอันเป็นฐานทัพสำคัญของฝรั่งเศสยุคนั้น จนไฟลุกไหม้แหลกลาน ขณะกำลังจะคิดพระจากความเพลิดเพลิน เช่นขยี้ข้าศึกจนไม่มีคู่ต่อสู้ และบรรดาเครื่องบินรบที่อยู่ในการดูแลกองทัพนั้น ต่างทยอยกลับฐานดอนเมืองจนสิ้นแล้ว จู่ๆก็มีเครื่องบินจากฐานทัพใหญ่ของข้าศึกอันเป็นกองหนุน3เครื่อง จิกหัวโฉบเข้าใส่ รวมกันทักทายเครื่องบินรบของจอมพล ด้วยกระสุนปืนกลประจำเครื่องอย่างเกรี้ยวกราด แต่ยอดเสืออากาศไม่สะดุ้ง คันบังคับถูกดึงเลี้ยวซ้ายกระทันหัน ดิ่งหัวหลบวูบลงไป ราว500 เมตร และครั้งแล้วก็ตั้งลำเชิดขึ้นมา พุ่งเข้าหาเครื่องบินของข้าศึกทางด้านขวา ซึ่งเป็นเรือธงบังคับการดูดเหยี่ยวไล่ล่า กระสุนนับร้อยหลายชุดถูกพ่นกลูเกลียวออกไป แค่นั้นเองเครื่องบินของศัตรูผู้พยองก็หมุนเอียงลงดิ่งพสุธาพร้อมควันขโมง ทันใดนั้น เครื่องบินลำของข้าศึกถลาหัวจิกลงมาเบื้องสูง สาดกระสุนดังเกิดก้องเข้าใส่เครื่องบินของจอมพลอย่างเหี้ยมเกรียม แต่เปล่าเครื่องบินของเสืออากาศไทย ไม่ยักมีอันเป็นไป เพราะหากระสุน2-3 ชุดที่ข้าศึกรัวเข้าใส่ จอมพลยิงอย่างเหี้ยมเกรียม นึกในใจว่าดีละเดี๋ยวรู้กัน ทว่าเมื่อสายตามัจจุราชของจอมเสืออากาศไทยเหลือบแลที่เครื่องวัดน้ำมัน อัตราน้ำมันที่อยู่จะไม่พอพาเครื่องกลับฐานทัพ ถ้ายังบินอยู่อีก แต่อย่างไรก็ดีก่อนตีจากก็ควรจะมีการอำลากันอย่างไว้ลาย จอมพลลูบมาไปที่พระยันแดงราชสีห์ พลางดึงตะกรุดออกมา อาราธนาขอความคุ้มครองแล้วคลาดตามพิธี ด้วยพลังจิตอันมั่นคงแน่วแน่ อบอุ่นเต็มที่จากนั้นก็โยกคันบังคับผงกหัวเข้าใส่นกเหล็กของข้าศึก พร้อมเข้าโจมตีกันอย่างบ้าบิน แต่ทันทีนั้นเองกระสุนชุดหนึ่งของเหยี่ยวฟ้าไทย ก็กระทบเข้าที่แผ่นหางนกเหล็กของข้าศึก เสียงกล้าวสนั่นเป็นระยะ ข้าศึกเปลี่ยนใจ บินหนี ซึ่งเป็นการสมประสงค์ของเสืออากาศไทยยิ่งนัก เพราะหากมีภาวะต้องจำพัวพันกันต่อไป ไม่ถูกยิงตกหกเขมรดิ่งลงไป ก็ไม่มีน้ำมันพอที่จะสำหรับพากลับได้ เหตุการณ์เหล่านี้ภายต่อมาเมื่อศึกสงบทหารนักบินข้าศึกฝรั่งเศส ซึ่งเป็นนักบินผู้ทำการรบเครื่องบินของจอมพล ได้เล่าให้เพื่อนฝูงทหารไทยหลายคนฟัง ในโอกาสที่นักบินไทยผู้หนึ่ง ได้ไปราชการที่ไซ่ง่อน โดยเขาบอกว่าการที่ทัพอากาศของเขาต้องพ่ายเสมือนไร้ฝีมือ เป็นเพราะเหตุสองประการ เครื่องบินฝ่ายเขาย่อนสมรรถภาพ และนักบินมีขวัญย่อหย่อน แต่ในการสำคัญก็คือ มันคล้ายกับมีอุปาทานทำให้ฝ่ายเขามองเห็นเครื่องบินของฝ่ายไทย เป็นสีแดงฉานคล้ายกลุ่มควันแดง ทำให้นักบินพิศวงสงสัยและตกตื่นขวัญเสีย